สวัสดีครับทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงน้องต้นข้าวนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วจากคลิปที่แล้วก็ผมก็พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับก็เรียกได้ว่าก็ได้รับการตอบรับจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องเป็นอย่างดีนะครับ คลิปนี้ช่องของเราก็เลยจะมาพูดถึงน้องต้นข้าวอีกนะครับ น้องต้นข้าวนะครับ ชื่อจริงคือสุปรียาตาวดุมนะครับ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยกำเนิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็อาศัยอยู่กับคุณย่าสองคนนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เรียกได้ว่าตามที่เราได้รับรู้นะครับ จากที่น้องเคยไปออกรายการน้องก็ได้พูดว่าน้องก็อยู่กับคุณย่าตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ หลังจากที่พ่อกับแม่แยกทางกันนะครับ แล้วก็น้องก็เลยเรียกได้ว่าอาศัยอยู่กับย่าสองคนเนาะตามลำพังนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าก็ลำบากนะคุณย่าก็มีอาชีพเหมือนจะรับซักเสื้อผ้าเนาะเท่าที่ผมรับรู้มานะครับรับซักรีดซักเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ขายของออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลี้ยงดูน้องต้นข้าวนะครับ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางเนาะนะครับ ส่วนที่เหลือผมไม่ขอพูดไม่ขอเอ่ยถึงเนาะสำหรับเรื่องครอบครัวเนาะจะประมาณนี้แล้วกัน ก็คืออยู่กับคุณย่าเนาะนะครับ ก็น้องก็มีโอกาสนะครับไปร้องเพลงเปิดหมวกนะ ตั้งแต่อายุ 5-6 ขวบนะ เท่าที่แอดทราบมานะครับ 5-6 ขวบนะครับ เพราะว่าน้องไปได้ยินคุณย่าร้องเพลงเนาะนะครับอันนี้เป็นฟังมาจากน้องพูดเองเลยนะครับ ก็คือน้องไปออกรายการก็ได้พูดประมาณนี้ว่าคุณย่าชอบร้องคาราโอเกะเนาะนะครับ ซึ่งน้องก็พอจะโตขึ้นมาก็จะพอจะรับรู้เนาะรับฟังว่าเขาทำอะไรเขาร้องเพลงอะไรประมาณนี้น้องก็เกิดความรู้สึกชื่นชอบและอยากจะร้องเพลงนะครับ ก็เลยไปขอคุณย่าร้องเพลงครับ แล้วน้องก็ร้องได้ทันทีนะ นี่เป็นสิ่งที่แปลกและเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เนาะนะครับ น้องร้องเพลงได้เลยนะครับ ทั้งที่น้องเรียกได้ว่าเหมือนไม่เคยฝึกด้วยซ้ำนะครับ น้องสามารถร้องเพลงได้ตั้งแต่พูดได้เลยนะ เท่าที่คุณย่าเคยพูดนะครับ ก็คือน้องต้นข้าวพูดเป็นน้องก็สามารถร้องเพลงได้เลยนะ นี่คือสิ่งที่คุณย่าเคยพูดเอาไว้นะ ออกในรายการหนึ่งเนาะคุณย่าพูดประมาณนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นน้องต้นข้าวก็ฝึกฝนร้องอยู่บ่อยๆ แล้วก็คุณย่าก็เลยเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าน้องต้นข้าวอยากจะไปร้องเปิดหมวกนะครับ หลังที่จาก น้องได้ไปเดินตลาดกับย่าเนาะนะครับแล้วไปเจอ พี่คนหนึ่งเนาะนะครับ เป็นนักเรียนมัธยมหรืออะไรสักอย่างที่น้องพูดไว้ ร้องเพลงเปิดหมวกแล้วน้องก็ เรียกได้ว่าเห็นแล้วก็ จำไว้แล้วก็เหมือนจะไปบอกกับคุณย่าที่หลังเนาะว่า อยากจะไปร้องเพลงเปิดหมวกเหมือนพี่คนนั้นอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับเพื่อที่จะหารายได้ ช่วยคุณย่านะครับณตอนนั้นนะครับตอนที่น้องยังอายุแค่ 5-6 ขวบเนาะซึ่งมีความคิดแบบนี้แล้วนะครับนี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์กับเด็กคนหนึ่งนะที่คิดได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับเด็ก 5-6 ขวบ คิดที่อยากจะร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหารายได้ช่วย ย่านะครับ เพื่อแบ่งเบาภาระของย่าโอ้โห ผมเห็นน้องพูดในรายการหนึ่งนะพูดแบบนี้ผมโอ้โห นี่มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะสำหรับเด็กคนหนึ่งเนาะคิดได้ยังไงครับ 5-6 ขวบ <laughs> โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆนะเป็นไปได้เนาะนะครับก็คือน้อง ร้องเพลงแล้ว น้องก็สามารถหาเงินหรือหารายได้ให้กับ คุณย่าเนาะณตอนนั้น ก็คือเป็นเงิน300 บาทนะครับในช่วงอายุแค่ 5-6 ขวบน้องสามารถหาเงิน นะครับได้แล้ว300 กว่าบาทนะครับซึ่งถือว่าเยอะนะสำหรับเด็กแค่ 5-6 ขวบ นะครับ สามารถหาเงิน จากการ ไปร้องเปิดหมวกนะครับ ก็คุณย่าก็ซื้อตู้ลำโพงให้นั่นแหละนะครับหลังจากนั้นที่น้องอยากจะไปร้องเนาะคุณย่าก็เลยจัดการซื้อตู้ลำโพงแล้วก็น้องก็ไปร้องเพลงก็ได้300 บาทนะครับหลังจากนั้นน้องก็ร้องมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะตามที่แอดได้ทราบมาเนาะได้ ดูรายการนะจากที่น้องได้เล่าเนาะนะครับก็เอามาพูดให้รับฟังต่อเนาะเผื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะของน้องท่านใดอาจจะยังไม่รับรู้ตรงนี้มานะครับผมก็อยากจะเป็น อีกเสียงหนึ่งเนาะที่ช่วยพูดถึงเรื่องราวดีๆที่น้องนะครับหรือเรื่องอดีตที่น้องเคยผ่านมาเนาะนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับซึ่งน้องก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าลำบากมากนะช่วงเด็กๆนะครับก็น้องก็ฝึกร้องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปร้องตามตลาดนัดทั่วๆไปนะอยู่ใกล้ๆภายในจังหวัด กาญจนบุรีเนาะนะครับก็เรียกได้ว่าก็หลายตลาดนั่นแหละนะครับก็ น้องไปร้องเปิดหมวกแล้วก็มีรายได้ตลอดมีรายได้เรื่อยๆเนาะนะครับ จากประมาณสัก หลักร้อยไปจนถึงหลักพันอะไรประมาณนี้นะคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับน้องก็จะมีรายได้ประมาณนี้เนาะเพื่อ เรียกได้ว่าเหมือนหารายได้ช่วยย่านั่นแหละนะครับเพื่อ จ่ายค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ค่าเล่าเรียนอะไรประมาณนี้นะในสิ่งที่ น้องทำมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วน้องก็มีโอกาสได้ เหมือนจะฝึกร้องฝึกรำอยู่ในที่โรงเรียนของน้องก็คือเป็นโรงเรียน อนุบาลวัดชัยชุมพลเนาะชนะสงครามเนาะนี่เป็นชื่อโรงเรียนประถมของน้องที่เคยเรียนในตอนนั้นเนาะนะครับก็เรียกได้ว่าก็น้องก็มีโอกาสฝึกร้องฝึกเรียนแล้วก็มีเป็นตัวแทนของโรงเรียนเนาะไปประกวดไปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งน้องก็มีเรียกได้ว่าชนะเลิศหลายรางวัลเนาะมีรางวัลติดตัวมาเยอะแยะมากมายนะครับน้องเรียกได้ว่าน้อง เก่งตั้งแต่เด็กนะครับฝึกฝนตัวเองตั้งแต่เด็กนะครับประกวด ไม่รู้กี่เวทีก็เยอะนะครับที่ไหนมีเวทีประกวดน้องก็ไปประกวดนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็มีคุณย่าที่ผลักดัน ตรงนี้เนาะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเนาะนะครับก็ทำให้น้อง เรียกได้ว่าน้องก็เดินทางมาเส้นนี้ตลอดเนาะสายนี้ตลอดก็คือกับการ ร้องเพลงเนาะจาก ความชื่นชอบของน้องด้วยนั่นแหละนะครับแล้วก็คุณย่าก็ชอบเหมือนกันเนาะกับการร้องเพลงนะครับ ก็มาเจอครูนิวเนาะครูนิวก็มาเจอตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละนะครับครูนิวก็เรียกได้ว่าเหมือนก็เป็น คนที่คอยดูแลห่างนะครับเหมือนกับว่าคอย support นะครับคอย ดูครอบครัวของน้องต้นข้าวอยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละเนาะนะครับก็จะทราบอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับครูนิวเอาคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของ น้องนะครับกับคุณย่าที่เรียกได้ว่า สู้ชีวิตตามลำพังเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับ คุณย่าเคยพูดนะครับสำหรับเรื่องพ่อกับแม่ก็ ไม่ได้ทิ้งน้องเนาะนะครับก็ยัง ติดต่อกันอยู่เนาะไปมาหาสู่แล้วก็มีส่งเงินส่งทองมาให้น้องอยู่เรื่อยๆเนาะสำหรับเรื่องของ พ่อแม่เนาะซึ่งก็เรียกได้ว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งอะไรขนาดนั้นเนาะนี่เป็นสิ่งที่ย่าพูดในรายการหนึ่งเนาะนะครับ ก็เรียกได้ว่าน้องก็สู้ชีวิตเนาะกับคุณย่านะครับ เป็นเด็กมหัศจรรย์หรือเป็นเด็กโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเด็กกตัญญูนะครับ ต้องชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับน้องนะครับน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากนิสัยดีนะครับ ใครเห็นคนไทยก็รักก็ชื่นชอบนะครับเพราะความน่ารักของน้องนะครับที่ใสซื่อบริสุทธิ์และน้องก็เป็นเด็กที่เรียกได้ว่ามีไหวพริบมีความคิดที่ดีเนาะ มีความเฉลียวฉลาดนะครับในการพูดการจาน้องมีความ ระมัดระวังในการพูดนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับพ่อแม่ FC เนาะของน้อง คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปของเราเนาะนะครับไม่ คำพูดไม่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ